สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้ต้นพามาชมรถหล่อๆคันหนึ่งแล้ว WILDTRAK ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เลย คันนี้นะครับเป็น WILDTRAK ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ จัดทรงออฟโรดชุดเหล็กอย่างดุมาอีกแล้วชุดเหล็กชุดนี้เรียกว่าชุดเหล็ก Extreme นะครับผม Extreme มาอีกแล้วนะแล้วก็เป็นการผสมกันระหว่าง Extreme กับ Hamer นะครับผมอย่างละสองชิ้นนะมาดูกันเลยว่าคันนี้แต่งหล่อและดุขนาดไหนนะครับผม WILDTRAK ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ใส่เขาเรียกว่าชุดกระจังหน้าและก็กันชนหน้ามาใหม่เปลี่ยนทั้งเซตเลยนะเพราะว่างานของ Extreme ชิ้นนี้เข้ามาเป็นเซตครับผมเป็นเซตกระจังหน้าและก็กันชนหน้าเลย งานดุดันเหมือนเดิมนะครับแล้วดูนะรุ่นนี้เนี่ยขับเคลื่อนสี่ล้อใน WILDTRAK เนี่ยเขามีกล้องสามร้อยหกสิบองศา ตัวนี้มีรูไว้สำหรับเจาะกล้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วใส่ได้ตรงเป๊ะเลยแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมหกจุดนะของรุ่น WILDTRAK ตัวนี้มีให้เรียบร้อยแล้วเจาะให้ตรงรุ่นตรงสเปคเป๊ะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ detail งานนะผมเหมือนแนวแนว Transformer อย่างคลิปที่แล้วที่ต้นทำไปนะครับเนี่ยงานเป็น Transformer เลยนะคือเหมือนหุ่นยนต์น่ะนะฮะมันดูดุดันมันดูดิบๆนะครับผมนะครับน็อตต่างๆนะผมจุดเชื่อมจุดออกต่างๆเนี่ยดูแนวดิบๆนะสำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้เนี่ยก็จะโดนเลยนะแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบแนวเรียบหรูแบบต้องงานเรียบร้อยเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่แนวนะครับตัวนี้จะมีไฟ signature คือสามจุดด้านบนอย่างนี้อยู่แล้วนะแล้วก็ตรงเนี้ยเขียนว่า Ford ตรงนี้เขียนว่า Extreme มาครบโอ้โหจุดห่วงลากต่างๆครับผมนะเป็นว่าห่วงโอเมก้าอะไรต่างๆใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครบเลยแล้วก็งานดุดันดูดุดันมากๆเลยนะครับผมดูด้านข้างกันต่อนะฮะ detail ด้านข้างก็มีเห็นไหมเนี่ย เขาใส่ detail มาเยอะมากๆนะสำหรับชุดเหล็กชุดนี้นะแล้วก็ด้านข้างครับแน่นอนครับผมตัวล้อยางนะล้อเนี่ย ลายนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะเป็นลายเขาเรียกว่าแม็กของ Lenso นะเรียกว่า Lenso รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ Cross นะครับผมนะครับ Lenso เอ็ม เอ็กซ์ Cross นะ Offset ลบศูนย์ก็คือไม่ได้ยื่นมากนะครับผมแต่ยางเนี่ยใส่ยาง oversize นะครับผมเป็นยางตัวนี้นะเป็นยาง Cooper นะฮะ Cooper เอ ที สาม นะ Discovery เอ ที สาม นะครับผมสียาง สองแปดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมยางก็ใหญ่ๆนะ เอ ที ก็หนาขึ้นมาหน่อยนึงแต่หนาไม่มากก็คือเน้นความนุ่มเงียบนะครับผมขับลุยได้ตะกุยได้ เอ ที คือ all terrain ลุยได้ทุกสภาพถนนอยู่แล้วนะคันนี้ยกความสูงขึ้นจากเดิมอีกสองนิ้วใส่ปีกนกปรับองศาของ option มาครับเพื่อไม่ให้มันกินหน้ายางนะถนอมยางนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเสริมโช้คมาด้วยครับเป็นโช้คอัพนะครับผม สองจุดศูนย์ monotube นะครับผมพร้อม sub tank ปรับแปดระดับของ Profender นะครับมาแล้วสำหรับชุดนี้ครับชุดช่วงล่างนะต้องมานะถ้าเกิดจะเน้นลุยเน้นขับดีๆเนี่ยใส่ชุดนี้ดีแน่นอนนะครับผมนะครับส่วนด้านข้างครับมาชิ้นแรกคือชุดเหล็กของ Hamer นะเป็นบันไดข้างครับนี่ครับเป็นบันไดข้างรุ่น Shadow ของ Hamer นะอ่านี่คือ อ่าเขาเรียกว่า Extreme ปะทะกับ Hamer นะครับสำหรับคันนี้นะ ส่วน roll bar ด้านหลังครับนี่มาดู roll bar ด้านหลัง roll bar ด้านหลังนะครับเป็น roll bar EXTREME เหมือนกันนะครับ EXTREME Bull Bar นะฮะ detail งานสวยครับนะครับ detail งานเขาจะไม่เหมือนคนอื่นนะฮะเนี่ยเป็นท่อๆเป็นแป๊บๆเป็นอย่างเงี้ยฮะการตัดแต่งของเขาเนี่ยดูแปลกตามากๆเลย แล้วก็มีไฟถอยไฟเบรกให้ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ แผ่นปิดฝาท้ายไฟฟ้า roller lid ของ Hamer มาด้วยนะครับเนี่ยเปิดปิดภายใน หก วินาทีนะ มีตัว Protect Jam ป้องกันการหนีบด้วยนะครับผมนี่ด้านท้ายครับไม่ได้ใส่อะไรมานะครับผมแต่ว่าด้านท้ายก็คือเป็นเขาเรียกกันชนท้าย กันชนท้ายโนวาแต่เป็นโนวาด้วยโนวารุ่นพิเศษคือโนวาพลัสครับเขาจะมีเขาเรียกว่าขานะเขาเรียกว่าขานะแขนโอบหรือไม่ให้ขาเขาเรียกว่าแขนโอบด้านข้างตัวเนี้ยนะฮะปกติเราว่าเราเห็นแค่ชิ้นนี้นะแต่คราวนี้จะมีเขาเรียกว่าโนวาพัทคือพัทคือตัวนี้ฮะเป็นตัวแขนโอบด้านข้างนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ารุ่นรถที่ไม่มีไม่มีตัวที่เหยียบด้านข้างอ่ะก็จะขึ้นเหยียบตรงนี้ได้เลย แต่ว่า Ford เนี่ยเขามีตรงนี้ ก็เหยียบตรงนี้ได้เลยนะแต่นี้ก็เป็นการตัวป้องกันการชนได้ด้วยอ่ะนะฮะก็ตัวนี้ก็ถือว่ามาครบนะสำหรับตัวนี้นะครับผมครับก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างชุดเหล็ก EXTREME นะดุดัน แล้วก็ของ Hamer สวยงามสปอร์ตนะมาครบสำหรับรุ่นคันนี้ครับผมเจ้า WILDTRAK ทุกรุ่นสามารถแต่งเหมือนกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตรุ่น เอ็กซ์ แอล ที รุ่น Stormtrak สามารถแต่งแบบนี้ได้หมดครับผมถ้าเพื่อนสนใจนะอยากออกรถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ก็ทักต้นมาได้เลยต้นอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนะว่ามีนับชนก็ขายอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่งรถเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผมถ้าไว้ใจกันวางใจกันเข้าโทรเข้ามาคุยกันเลยเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด หก เก้า เก้า นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าเอารถหล่อๆสวยๆมาให้ดูกันอีกวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย